สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นป สี่ นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนดูเรื่องการดูแลรักษาเครื่องดนตรีสากลนะคะ เครื่องดนตรีสากลจะดูแลรักษาเก็บยังไงคือไวโอลิน ไม่ควรสีเครื่องดนตรีอย่างรุนแรง เมื่อเล่นเสร็จแล้วต้องปรับสายเครื่องดนตรีลดพอประมาณ การดูแลรักษาหลังใช้เสร็จใช้ผ้านุ่มแห้งเช็ด และบริเวณที่เป็นไม้เพื่อกำจัดเหงื่อไคล ควรเก็บในกล่องมิดชิดไม่ควรวางซ้อนกัน อ่า การใช้ทรัมเป็ต วิธีใช้การหยิบจับเครื่องดนตรีออกจากกล่องควรระมัดระวัง ไม่ให้กระทบกระเทือน เพราะถ้าเครื่องดนตรีคดงอจะไม่สามารถบังคับเสียงให้ตรงตามโน้ตได้ ดูการดูแลรักษานะคะ นำผ้าแห้งและนุ่มมาเช็ดน้ำลายภายในกำพวดคือปากที่ปากเป่าอะค่ะ ต้องทำความสะอาดให้แห้ง และควรนำกำพวดไปล้างทำความสะอาดและเช็ดด้วยผ้าแห้งอีกที นำน้ำยาขัดทองเหลืองเช็ดเครื่องดนตรีเมื่อเล่นเสร็จทุกครั้ง เก็บเครื่องดนตรีใส่ในกล่องเก็บเครื่องดนตรีให้เรียบร้อย อ่า สรุปนะคะ เครื่องดนตรีที่ใช้ในบทเพลง ประเภทของเครื่องดนตรีไทย มีดีสีตีเป่า เสียงของเครื่องดนตรีไทยเกิดจากการทำให้วัตถุต่างๆของเครื่องดนตรีสั่นสะเทือน การใช้และดูแลรักษาเครื่องดนตรีคือใช้งานได้ถูกต้องตามประเภทของเครื่องดนตรี ดูแลรักษาเก็บถูกต้องเพื่อยืดอายุการใช้งาน เสียงของเครื่องดนตรีสากล เสียงดนตรีสากลแตกต่างกันตามรูปลักษณะวัตถุที่ใช้นำมาทำประกอบเครื่องดนตรี ประเภทของเครื่องดนตรีสากลคือเครื่องสาย เครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องตีกระทบ เครื่องดนตรี ประเภทลิ่มนิ้วคีย์บอร์ด อ่า เรามาทำแบบทดสอบกันนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อใดเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีทั้งหมด ตีเนี่ยจำได้ไหมเอาใช้มือตี กอไก่ฆ้องปีชวา ขอไข่จะเข้กองทัด คอควายฉิ่งกองเบส งองูซอด้วงและระนาดเอก เครื่องดนตรีใดมีเสียงกังวานไพเราะน่าฟัง กอไก่ซอด้วง ขอไข่กลอง คอควายกรับ งองูฉิ่ง ข้อสาม ขลุ่ยเพียงออทำให้เกิดเสียงด้วยวิธีใด กอไก่ดีด กอไก่สี คอควายตี งองูเป่า แซกโซโฟนเป็นเครื่องดนตรีประเภทใด กอไก่ลมเป่า เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องเป่าลมไม้ เครื่องตีกระทบ และเครื่องสายอะไรเอ่ย ข้อห้า ข้อใดเป็นเครื่องดนตรีสากลทั้งหมด กอไก่โปลานกีตาร์ ขอไข่ฟลุตกองเบส คอควายไวโอลินกองแขก งองูขลุ่ยเพียงออทรัมเป็ต ข้อหก ไวโอลินมีวิธีทำให้เกิดเสียงเหมือนกับเครื่องดนตรีใด กอไก่ ปี ขอไข่กรับ คอควายซอสามสาย งองูระนาด ไวโอลินใช้สี สีควรจะเหมือนอันไหน ข้อเจ็ด เครื่องดนตรีชนิดใดหลังใช้งานเสร็จแล้วควรนำไปล้างทำความสะอาด กอไก่ซอ ควรล้างไหม ขอไข่ครุย ครุยไทยที่เป็นไม้ล้างไม่ได้ คอควายอิเล็กโทน งองูกำพวดทำเป็ด ข้อแปด เครื่องดนตรีประเภทใดที่ควรทายางสนก่อนนำมาเล่น กอไก่ชิง ขอไข่ซอ คอควายขลุ่ย งองูกลอง ข้อเก้า ข้อใดเป็นวิธีการใช้และดูแลรักษาเครื่องดนตรีไทยมากที่สุด กอไก่ ตั้งกองยาไว้บนบันไดใช่ไหม ขอไข่นำขลุ่ยพิงไว้บนโต๊ะ คอควายนำสะอู้วางพิงไว้ข้างผนังห้อง งองูนำขิมเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย ข้อสิบ วิธีใช้ในการดูแลรักษาเครื่องดนตรีสากลที่ทำจากโลหะข้อใดเหมาะสมที่สุด กอไก่ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดเครื่องดนตรีแล้วเก็บเข้ากล่องให้เรียบร้อย ขอไข่ใช้ผ้าแห้งและนุ่มเช็ดเครื่องดนตรีเสร็จแล้วนำไปวางไว้ข้างฝา คอควายนำเครื่องดนตรีใส่กล่องโดยไม่ต้องรอให้เครื่องดนตรีแห้งสนิท งองูใช้น้ำยาขัดทองเหลืองเช็ดทำความสะอาดทุกครั้งหลังใช้งาน มาเฉลยกันนะคะ ข้อหนึ่งตอบคอควายค่ะ ข้อสองตอบกอไก่สะด้วง ข้อสามตอบงองูการเป่า ข้อสี่เป็นเครื่องเป่าลมไม้ตอบขอไข่ ข้อห้าตอบขอไข่ฟลุตกองเบส ข้อหกซอสามสาย ข้อเจ็ดกำพรวดทำเป็ด ข้อแปดซอ ข้อเก้านำขิมเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย ข้อสิบใช้น้ำยาขัดทองเหลืองเช็ดทำความสะอาดทุกครั้งหลังการใช้งาน เด็กๆตอบถูกกันกี่ข้อคะ แล้วเดี๋ยวครูจะเก็บคะแนนนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ